สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ตอนนี้ การเมืองไทยก็ไปถึงตรงที่ พรรคประชาชนจับมือกับ พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับ และมีความต้องการไม่อยากให้ลุงตู่กลับมา คุณโด่งอรรถชัยเองก็ได้ทำคลิปสั้นมาให้ผมดูโดยบังเอิญว่า ถ้าไม่อยากให้ตู่กลับมาทำไมไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ประทานโทษครับ คุณถีบให้พรรคประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านครับคุณเพื่อไทย แล้วไปด่าเขาว่าโง่ไม่มีปัญญาจัดตั้งรัฐบาล งั้นผมขอด่าคุณต่อ อีกด้วยนะว่าคุณก็โง่ ที่เป็นรัฐบาลแล้วไม่สามารถบริหารประเทศจนถึงปี 2570 ได้ ภาษาบ้านผมอ่ะเขาเรียกว่าเป๊ะ หรือภาษาใต้ทั่วไปเขาเรียกว่าเบลอ คนเหนืออาจจะเรียกว่าจัดง่าวหรือไงนี่แหละผมจำไม่แม่น คือพรรคเพื่อไทยถีบให้พรรคประชาชนเนี่ย หรือพรรคก้าวไกลเดิมนั่นแหละ ถีบให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วตัวเองก็ยึดอำนาจเข้ามา แล้วภูมิอกภูมิใจเหลือเกินว่าเลือกตั้งครั้งนี้จะชนะ คนที่กำลังโพสต์คลิปอยู่ขณะนี้ ขอยืนยันนะครับว่า ผมไม่เลือกพรรคทหาร ผมไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ผมไม่เลือกพรรคประชาชน และผมก็ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย ยังไม่จบครับ คนใต้ครับก็ไม่เลือกประชาธิปัตย์5 ข้อนี้ครับจำเอาไว้เลย ผมไม่เลือกพรรคของทหาร ผมไม่เลือกพรรคประชาชน ผมไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยไม่เลือกพรรคเพื่อไทยและไม่เลือกพรรค ประชาธิปัตย์ ผมไม่เลือกครับ ผมจะไปเลือกพรรคเล็กพรรคน้อยครับ ผมจะไปเลือกพรรคที่ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกครับ จากเดิมที่ผมเคยคิดว่าผมจะกากบาทช่องที่ไม่เอาใครครับ ขออนุญาตไปเลือกพรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ แล้วอย่านะครับ อย่าให้รู้ว่าคนดูผมคนไหนก็แล้วแต่ ไปสนับสนุนพรรคที่ไม่มีชื่อเสียงให้กลายเป็นรัฐบาลนะครับ ผมโกรธจริงๆนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วคนเสื้อแดงทั้งหลายครับ ที่ผ่านมาไม่ยอมยุบสภาไม่ยอมยุบสภาไม่ยอมยุบสภาเพราะตัวเองถืออำนาจไว้ในมือ วันนี้พอเหลือง ไม่ใช่เหลืองสิส้ม ไปจับมือกับน้ำเงิน ขออนุญาตยุบสภาเลยแล้วกันเพื่ออะไร เพื่อจะไปรอตายเอาสนามหน้า เสื้อแดงที่ยังเหลืออยู่เนี่ยผมว่าน้อยลงนะครับ หลายคนก็เปลี่ยนไปเป็นส้มนะครับ เพราะมีเสื้อแดงหลายคน ไม่เอาสถาบันครับ และออกจากเสื้อแดงไปด้วย ส้มบางคนครับเอาสถาบัน ก็ออกจากส้มไปด้วย ส่วนน้ำเงินจะเป็นไงผมไม่รู้นะครับ ส่วนพรรคสีฟ้าก็แล้วแต่เขาเนาะ คือที่ผมต้องออกมาทำตรงนี้พูดเรื่องนี้นะครับคือว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยพรรค เพื่อไทยไม่ยอมคิดจะยุบสภาลาออกอะไรทั้งสิ้นไม่เอาเลยไม่อยากทำด้วย แต่วันนี้ที่ยอมยุบสภาลาออกเพราะอะไร เพราะรับไม่ได้กับการที่พรรคอื่นจะมาเป็นรัฐบาล โดยที่ตัวเองไม่มีโอกาสได้เป็น ผมมั่นใจเลยนะครับว่าคนเสื้อแดงเนี่ยลดจำนวนลง ไม่มีมากเกิน10 ล้านหรอกครับ ผมเองผมไม่เอาใครไม่เอาสีอะไรทั้งสิ้น ผมรับแค่ผลประโยชน์ครับ รัฐบาลไหนจัดผลประโยชน์เป็นเงินสดมาผมรับครับ ยิ่งให้เร็วที่สุดยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะตอนนี้ในสมองผมคิดหลายๆเรื่อง ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ ผมอยากจะบอกคนดูว่า ก่อนอื่นนะครับ ฟังกันนิดนึง ตอนเป็นรัฐบาลเนี่ยพวกคุณทำงานไม่ดีเลย เพื่อไทยเนี่ย แล้วคุณก็ไป ด่าอะไรนะ รัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหม แต่แปลกนะ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นแค่ลูกน้องของนายก คุณกลับไม่ด่านายกกันเลยอ่ะ ถ้ารัฐมนตรีมหาดไทยผิดและนายกจะไม่ผิดเนี่ย ผมว่าก็หนักเหมือนกันนะครับในความคิด ด่านายกบ้างก็ได้แต่ตอนนี้เขาหลุดจากตำแหน่งไปแล้ว แล้วหลายคนนะครับไม่ยอมรับคำสั่งศาลด้วยสิ ที่ศาลตัดสินออกมาน่ะแต่ก็พูดไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรถึงพูดไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจะไปพูดอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เลยต้องยอมรับความจริงว่า คดีของนายกหลุดไปแล้ว นายก หมดวาระไปแล้วครับ ผมมาพูดตรงนี้ให้เข้าใจตรงนี้หมายความว่าไงครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า ท่านผู้ชมครับ เลือกตั้งก็เลือก แต่ผมบอก5เหตุผลแล้วนะครับ ว่าผมจะไม่เลือกพรรคเหล่านี้คือพรรคทหาร พรรคประชาชนภูมิใจไทยเพื่อไทย และก็พรรคประชาธิปัตย์ ที่เหลือผมอาจจะไปเลือกนะครับ ผมมีความคิดว่าอาจจะไปเลือกพรรคที่มี หัวหน้าพรรคเป็นนักการเมืองชื่อดังนะ แต่พรรคเขาไม่มีโอกาสได้เป็นนายก ไม่ได้เป็นรัฐบาล หรือถึงแม้ได้เป็นก็เป็นได้แค่พรรคร่วมไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้ง ผมคงจะไปเลือกอย่างนั้น แล้วคนเสื้อแดงครับ กติกาการเลือกตั้งยังไม่ได้ออก คุณบอกว่า คนเสื้อแดงไม่วอกแวก กาสองใบเพื่อไทยเท่านั้น คุณไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนกติกาในการเลือกตั้งบ้างเหรอครับ หรือเราจะใช้กติกาเดิมๆและอีกอย่างตอนนี้มีปัญหาคือสวเนี่ย ประชาชนไม่ได้เลือกเข้ามา ไม่ได้เลือกเข้ามาเลย แต่สวมีหน้าที่ไป โหวตนายกในสภา แล้วตกลงเราไปกากบาทกันทำไมครับ กากบาทเสร็จแล้ว พรรคที่ชนะก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เป็นรัฐบาล เหตุเพราะอะไร เหตุเพราะมันเกิดไปทำผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา จุดๆๆแล้วกัน เดี๋ยวจะ ไปกันใหญ่เนาะ คราวที่แล้วพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนปัจจุบันน่ะ ชนะเลือกตั้งแต่ได้เป็นฝ่ายค้าน เรื่องนี้ไปเล่าให้ฝรั่งฟังฝรั่งก็งง ไปเล่าให้คนทั้งโลกฟังเขาก็งง กติกาเดิมใช้ไม่ได้ต้องมาใช้กติกาที่แปลกประหลาดขึ้น ทีนี้ ถ้าคนเสื้อแดงยังมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นนายก คุณพนันกับผมได้เลยครับว่าผมไม่เชื่อ ทำไมผมถึงไม่เชื่อ คนเสื้อแดงมันได้ลดจำนวนลงไปเยอะแล้วครับ มันมีหลายเหตุผลที่ทำให้คนเสื้อแดงลดจำนวนลง เสื้อแดงยอมไปจับมือกับพรรคทหารนี่ก็ทำให้คนลด เสื้อแดงไปจับมือกับประชาธิปัตย์ คนก็ยิ่งไม่ชอบ แล้วอ้างเหตุผลว่าสลายความ ขัดแย้ง แต่ลืมไปนี่เป็นการสร้างความขัดแย้งใหม่ เสื้อแดง ทำโครงการ บอกประเทศชาติว่าจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต คนละหมื่นทั้งประเทศ คนพูด เพิ่งจะหลุดจากตำแหน่ง มาวันนี้ยังไม่มีใครบอกได้เลยว่า เงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้น แจกแล้วเมื่อไหร่ เพราะที่ผ่านมา 3 กลุ่มที่ได้เงินไปนั้นเป็นเงินสดล้วนๆคือ ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อยและผู้สูงอายุ คนกลุ่มที่เหลือทั้ง เด็กวัยรุ่นอายุ 16 ถึง 20 คนที่ลงทะเบียนแล้วอายุ 21 ถึง 59 และคนที่ยังไม่ลงทะเบียน และไม่มีบัตรประชารัฐ คือกลุ่มตกหล่นน่ะ อายุ 21 ถึง 59 ก็ยังไม่ได้เงิน วันนี้ คนเสื้อแดงทั้งหลายทั้งแหล่ครับ พวกคุณไม่กล้าเอาเรื่องนี้มาพูดอะไรเลย ไม่แม้แต่จะสนทนาปราศัยว่าทำไมนายกถึงแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้ ใครไปขัดขวางท่านนายก ที่ผ่านมาผมได้เงินจำนวน 10,000 บาท แต่ผมทำหายไป 6,000 จริงๆไม่ได้พูดล้อเล่นไม่ได้โกหก ทุกวันนี้ผมยังนึกเสียดายเลยเงิน 6,000 นั้นจะเอามาซื้อจักรยานคันใหม่แทนคันเก่าที่ผมใช้อยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งทำใจ ความหมายคืออะไรครับ ที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้คืออะไร ผมแค่อยากจะชี้แจงให้เห็นว่า ถ้าคนเสื้อแดงยังรักพรรคเพื่อไทยต่อไปก็ไม่เป็นไรก็กากบาทเถอะผมไม่ได้ห้าม แต่เงินดิจิตอลวอลเล็ตยังแจกไม่ได้ แล้วจะเข็นโครงการ Entertainment Complex ออกมา อ้างว่าจะทำให้คนไทยมีรายได้ จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจดีขึ้น ในขณะที่ประเทศอื่นเขาทำเขาก็ไม่ได้ดีไปเท่าไหร่เลย ล่าสุดเวียดนามเขาบอกเขาจะทำ คนไทยไม่พอใจบอกเราควรจะทำตั้งนานแล้วทำไมเรายังไม่ทำ ทำเพื่ออะไรเหรอครับ ทำเพื่อใครหรือเปล่า ผมไม่รู้นะเรื่องนี้ แล้วเมื่อ ความคิดของเพื่อไทยคือตอนนี้จะยุบสภา คุณก็อย่าได้มั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้งนะครับ เพราะถ้าแพ้ขึ้นมา อันนี้ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่พวกคุณจะคิดกันเอาเองนะว่าถ้าแพ้เลือกตั้งจะเกิดอะไรขึ้น ผมเองผมไม่ได้อยากจะซ้ำเติมคนแพ้นะครับ แต่อยากบอกว่ากติกาคราวที่แล้วมันเจ็บปวดคนไทยหลายคนนะครับ ชนะทั้งทีแต่ได้เป็นแค่ฝ่ายค้าน แต่คนแพ้กลับไปนั่งสำราญอยู่ในสภา แถมผลาญงบประมาณประชาชนไปหลายหลายบาทแล้วด้วย ไอ้ผ้าขาวม้า อะไรนะ ของนายกเศรษฐาน่ะ ที่จะเอามาเป็น ตัวจุดขายอ่ะ ก็ไม่เห็นขายใครได้ ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม แล้วบิน จากนี่ไปนั่นไปจับมือคนนี้คนนู้นคนนั้นจับมือเข้าไปทั่วสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นนายกต่อแล้วก็ไม่ได้ทำงานต่อ มาแพทองธารก็หลุดจากตำแหน่งไปอีก ผมมั่นใจนะครับว่ารอบนี้ มีหลายเรื่องที่พรรคเพื่อไทยน่าจะตกที่นั่งลำบากเลย คือการไปจับมือกับ พรรคของทหาร จับมือกับ คู่รักคู่แค้นในอดีตอย่างประชาธิปัตย์ แล้วก็ถีบความมั่นใจของคนจำนวน 14 ล้านเสียง ให้ไปเป็นฝ่ายค้าน วันนี้พอพรรค ประชาชนบอกว่า กลัวลุงจะกลับมาเลยต้องจับมือกับน้ำเงิน แดงที่เคยทำร้ายประชาชนก็ถามกลับทำไมไม่จับมือกับกู ขออภัยที่ต้องใช้คำหยาบนิดนึงนะครับ ถ้าผมเป็น ส้ม ผมจะบอกแดงตรงๆว่า เจ็บกว่าเพื่อน กู ไม่สมควรที่จะต้องเป็นฝ่ายค้าน แต่มึงก็ถีบให้กูไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วไม่เห็นหัวกูด้วย พอกูไปเป็นฝ่ายค้านปั๊บ หลายเรื่องที่กูตั้งคำถามไปก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากมาย วันนี้เงินดิจิตอลวอลเล็ตมึงก็ยังแจกไม่ได้ คนไทยยังไม่ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตกันเลย ความหมายคืออะไรครับ เมื่อไม่มีเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามา ความหมายก็คือว่า คนไทยทั้งประเทศครับ พวกเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดถึงตรงนี้ และก็บอกตรงนี้เลยว่า นะ ผมเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้กลับมาง่ายๆครับ คนหายไปเยอะ แล้วที่ ทหารไทย ต้องไปกินกับระเบิดแทนกับข้าวอ่ะ มันเป็นเพราะปากใครล่ะครับ และไอ้พวกเสื้อแดงบางคนที่ตั้งคำถามว่าขายชาติเมื่อไหร่ขายกี่โมงขายให้ใครใครได้เงิน แล้วไปฟังคลิปแค่นั้นก็บอกว่าอ๋อเขาแค่พูดเรื่องเปิดด่าน ความจริงเนื้อหามันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากจะพูดอะไรสักเล็กน้อยตรงนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ อยากจะพูดว่าการเมืองช่วงนี้เนี่ย คือพอเห็นว่าส้มจับมือกับ น้ำเงินเนี่ย ไปแล้วครับ ขอยุบสภาแล้วไปตายอันดับหน้า ผมก็ยังมั่นใจว่า พี่น้องชาวส้มทั้งหลาย คือ ผู้สนับสนุนพรรคประชาชนก็ไม่ได้น้อยนะครับ เผลอๆอาจจะเยอะกว่ารอบที่แล้วอีก แล้วดีไม่ดีเนี่ย อันนี้ผมแค่สันนิษฐานนะ จะเป็นจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ เลือกตั้งครั้งนี้ พรรคส้มอาจจะชนะอีกครั้ง แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะ ติด กฎหมายมาตราจุดๆๆตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ มันก็หมายความอย่างชัดเจนว่า อนาคต พรรคเพื่อไทยอาจจะสูญพันธุ์เอา ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นพยายามเกาะกันให้แน่นๆนะครับคนเสื้อแดง ผมไม่ได้พูดเพื่อให้ใครทะเลาะกันและไม่ได้พูดเพื่อให้ใครต้องมาตบตีอะไรกันตรงนี้ นิดนึงนะครับพอดีเมื่อคืนผมเพิ่งจะลงคลิปวิดีโอไป ตอนที่ผมกินข้าวขาหมูของเซเว่นนะครับ เหมือนคนดูจะไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ จะพยายามวิจารณ์ผมในแง่ลบ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ดูคลิปดีกว่าครับอย่าวิจารณ์อะไรในแง่ลบเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมออกมาพูดเนี่ยในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีบัตรประชาชนเหมือนพวกท่านนั่นแหละ และถ้าท่านบอกว่า2ใบผมก็คงไม่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงผมไม่เลือกพรรคส้มด้วย ผมไม่เลือกภูมิใจไทยด้วยไม่เลือกทหารด้วยและก็ไม่เลือก ประชาธิปัตย์ด้วย แต่ถ้าทหารจะมายึดอำนาจผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ จะทำรัฐประหารครั้งต่อไปก็ยอมนะครับ ได้ ทำเถอะครับ เพราะมันเป็นประโยชน์ ดีกว่านั่งดูนักการเมืองทะเลาะกันซะอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการเลือกตั้งที่จะถึงใน อนาคตอันใกล้นี่ผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะ ก็ดูกันไปว่า พรรคการเมืองของประเทศไทยพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาลชุดต่อไป ต่อจากพรรคเพื่อไทยที่ดันจนหมดทางสู้แล้วก็ไปไม่รอด พยายามจะไปขอร้องเจรจากับพรรคส้ม เพื่อหวังจะชุบตัวล้างตัวให้สะอาดขึ้น และอ้างว่าให้ส้มกับแดงแข่งกันทำงาน เพื่อจะให้ประชาชนตัดสินตอนเลือกตั้งครั้งหน้า ประทานโทษเถอะครับ ถ้ามันมีแดงมีส้มอยู่แล้วเนี่ย แล้วเกิดสมมติว่าส้มทำดีจนกระทั่ง ขโมยคนของแดงไปได้เนี่ย ความหมายคืออะไรรู้ไหมครับ พรรคเพื่อไทยก็จะโดนวิจารณ์ยับเยินเลยว่าอ้าว ไปลากศัตรูมาทำงานร่วมกันแล้วก็ทำงานได้ดีกว่า สุดท้ายศัตรูเอาคนของตัวเองไปเกือบหมด คณะ นี่ปัจจุบัน แดงที่เปลี่ยนเป็นส้มไปก็เยอะแล้วนะครับ หลายคนก็เริ่มตาสว่างแล้วนะครับ ผมก็อาจจะตาสว่างด้วย เพราะฉะนั้นเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับไม่ต้องห่วง ใครเป็นนายกไม่มีปัญหากับผม ผมบอกได้แค่นี้แหละครับ ผมไม่มีปัญหา และผมก็ไม่ใช่พวกที่แบบว่ารอ รอรับของแจกจากรัฐบาลที่เป็นฟางแล้วกัน ที่เขาเรียกบ้าหอบฟางอ่ะ ที่รัฐบาลจะแจกฟางให้อ่ะฟางเล็กฟางน้อยฟางใหญ่อ่ะ ให้เราหอบไปใส่ธนาคารหรือหอบไปใช้จ่าย ผมไม่ต้องไปนั่งรอคอยมันนะครับ ถ้ารัฐบาลจะแจกก็แจกไม่แจกก็ไม่ว่ากัน ก็จะประมาณนี้เนาะ ผมขอ จบคลิปตรงนี้ไว้เท่านี้ดีกว่า เพราะว่าเรื่องราวมันใหญ่โต กว่านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวด้วย แต่ที่ผมออกมาพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งเหมือนพวกท่าน และผมก็ถือว่าที่นี่คือประชาธิปไตย ใครจะรัก <coughs> พรรคไหนก็ไม่มีปัญหาคอมเมนต์ได้ตามสบาย แต่ผมกราบขอร้องเถอะครับท่านผู้ชมทั้งหลายขอร้องเถอะนะครับ ช่วยใช้คำสุภาพหน่อย ลดอาการเกลียดชังและใช้คำสุภาพให้ มากขึ้น คอมเมนต์ในด้านลบ ให้มันน้อยลง ผมขอย้ำอีกทีว่าตรงนี้มีเด็กที่ไม่รู้เรื่องเข้ามาดูด้วย บางครั้งบางทีเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะไม่เข้าใจ ในคำพูดของผู้ใหญ่ หรือการโพสต์ของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อย่างเราโพสต์ดี มันก็จะทำให้เด็กน่ะจำไปเป็นเรื่องดีๆในอนาคต แต่ถ้าผู้ใหญ่โพสต์แย่ แล้วทำให้เด็กจำในเรื่องแย่ๆโตไปเด็กก็จะเอาสิ่งที่เราโพสต์ในวันนี้ไปใช้ เราแก่ตัวลงจะมานั่งด่าเด็กมันก็ไม่ทันแล้วครับ เพราะเราทำสิ่งที่มันแย่ให้เด็กเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นขอเถอะครับ สร้างสังคมใหม่ด้วยการไม่โพสต์คำหยาบไม่พูดจา หยาบคาย ในการดูคลิปวิดีโอ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ขอเหมือนกันอีก สังคมการบูลลี่ ผมเห็นเยอะนะ ไม่ทำคลิปวิดีโอหรอกเพราะโปรไฟล์ชัดเจนคือไม่มีรูปหน้าคน บูลลี่เข้าไปตลอดทุกเรื่อง บูลลี่นั่นบูลลี่นู่นบูลลี่นี่ทำเอาจนบางทีเจ้าของช่อง บางคนร้องไห้ไม่อยากทำคลิปต่อเพราะโดนบูลลี่ บางคน <coughs> รับกระแสไม่ได้ เครียด เป็นบ้าเป็นบอไป หรือถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ผมก็ขออีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องการบูลลี่ด้วย ดูคลิปแล้วเห็นว่าตรงไหนที่มันถูกต้องก็สนับสนุนอันนั้นโอเคเข้าใจได้ขอบคุณครับ ตรงไหนที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและมันควรจะปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปวิดีโอ ก็บอกกันได้นะครับขอบคุณด้วย ดีกว่ามานั่งจับผิดบูลลี่ในเรื่องไม่เข้าเรื่องนะครับ แล้วคนดูครับ 6,000 กว่าคนแล้ว ขอบคุณด้วย ผมเองไม่มีอะไรมากมายนอกจากทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ ผมขออนุญาตคุยไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายตรงนี้เลยดีกว่า หมายเลขบัญชีธนาคารเดิมครับ ทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ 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 ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316-262-8972 316-262-8972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 316-262-8972 จะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนจะปิดคลิปครับ เนี่ยผมก็บอกเพื่อนตลอดแหละว่าบัญชีนี้บัญชีอะไร ทีนี้วันนั้นจะโอนตังเข้าไปในบัญชีไม่ใช่โอนดิ จะฝากแบงค์ร้อยเข้าไปในบัญชีธนาคารเนี่ยที่บอกเพื่อนๆเนี่ย เกิดอาการช็อตเอาดื้อๆบอกอ้าว เราจำหมายเลขบัญชีได้ตลอด แต่พอจะใส่เงินเข้าหน้าตู้จำไม่ได้ซะแล้ว ยังไงครับ คือมันเบลอชั่วขณะ ประมาณนี้นะครับอ่ะยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้เนาะ มีอะไรคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ผมพาดพิงใคร ผมพูดอะไรตรงไหนผิด ยังไงก็กราบขออภัยด้วย ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนัก อย่างน้อยผมก็ยังมีโอกาสได้มานั่งอัดวิดีโอก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ